จริงๆอ่ะหมวยก็รู้สึกดีกับตั้มนะ แต่หมวยก็ทบทวนมาแล้วสองคืนแล้วอะค่ะ แล้วหมวยก็คิดว่า วันแรกอะแค่รู้สึกดี เจอแล้วเป็นผู้ชายในสเปค คือทุกอย่างอะมันใช่ แต่ว่า พอได้ทำกิจกรรมร่วมกันมันก็ชัดเจนขึ้น มันก็มีบางบางโมเมนต์ที่ ที่ตั้มก็เป็นตัวของตั้มหมวยก็เปลี่ยนอะไรตั้มไม่ได้อะไรเงี้ย แต่หมวยก็สัมผัสได้ถูกไหม แล้วก็ สุดท้ายแล้วอะตั้มเป็นผู้ชายที่ดีมาก น่ารัก แล้วก็คงมีผู้หญิงอีกหลายคนแหละรอให้ตั้มเลือก แต่หมวยคงเลือกตั้มไม่ได้วันนี้ขอโทษนะคะ
คืออะไร นี่เล่นเกมอะไรอยู่ แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เล่นอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่เล่นกับความรู้สึกของคนอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่โอเคที่สุด ถ้าไม่ชอบผม ถ้าไม่ได้รู้สึกอะไรกับผม มาให้ความหวังผมทำไม
หมวยลี่เป็นคนแบบนี้ก็คือเป็นคน เป็นคนแบบแคร์คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องหรือทุกคนก็คือแคร์หมด ก็คือเป็นห่วงเป็นใยก็คือแคร์และถ้าสังเกตได้คือหมวยลี่ไม่ได้เป็นคนที่เริ่มจะเข้าหาพี่ตั้มก่อนด้วย แต่พี่ตั้มเขาก็มองว่าเราอะไปให้ความหวังเขา เพราะว่าตัวพี่ตั้มเองอะเขาโฟกัสเรื่องความรักและซีเรียสกับมัน มันเหมือนกับว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งอะ มาทำดีกับเขาซื้อน้ำให้เขาหรือทำดีกับเขาอะเขาตีความหมายเป็นความรักในทางนั้นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
วันที่เราที่เราที่พี่ตัดสินใจบอกไม่โอเคคือ เขาคุยแฟนเก่า ซีเกม แล้วเขาก็พิมพ์ว่าเขาเขาจะยังไงดีซีเกมบอกไม่ให้เลือกเขาบอกว่าเขาไม่เลือกดีกว่า
เอาเดี๋ยวนี่นอกเกมเหรอวะ
เออน้องกูก็กูที่กูไปคุยข้างในไง เออ
พีคเลย
เออ คืออยู่เข้าใจไหม
แล้วทำไมเขามาพูดกับผมอีกแบบนึงอะ
พี่ถึงบอกว่า
ทุกคนก็เห็นใครก็ดูออก
เขาไม่มีความชัดเจนแค่นั้นเอง เขาเขาเป็นคนพูดกลับไปกลับมา คือเขาเป็นคนพูดกลับไปกลับมาผมจนผมรู้สึกว่าคนเนี้ยโอเคไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคละ
อ้าวเฮียอะไรเนี่ย ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้ว คุณก็ไม่ควรจะมาอ่อยผู้ชายคนอื่น